สวัสดีครับ ผมเด็กชายคุณานนท์ถาวรวงศ์จะมาติวข้อสอบ Onet ครับ ข้อใดไม่ใช่ระดับภาษาทางการ
เริ่ม
เมืองเพตรา ประเทศจอร์แดน เป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลก สอง เมืองเพตรา เป็นนครโบราณกลางทะเลทรายที่เกิดขึ้นมา กว่า สองพัน ปี
อืม
สาม จุดเด่นของเมืองเพตรา
อืม
คือปราสาทหินแกะสลัก เดอะเทอร์เซอรี่ที่สวยงาม
อืม
สี่ เมื่อย่ำเท้าเข้าไป อีกไม่ไกลนัก
อืม
จะเห็นเนินผาหินสีชมพู
อืม
ซึ่งจะทำให้เรารู้ซึ้งถึงความมหัศจรรย์ของโลก ข้อที่ไม่ใช่ลำดับภาษาทางการ คือ ย่ำเท้า